วันนี้แล้วก็ขอบคุณมาก Love you guys. ขอบคุณน้องนุชนะครับแล้วก็ครอบครัวของน้องนุช ที่ ให้กำลังใจผมมาตลอดนะครับแล้วก็ช่วยให้ ทำให้ ถึงแม้ผมจะไกลคุณแม่ไกลครอบครัวแต่ก็ยังรู้สึกเหมือนได้อยู่บ้านนะครับ ขอบคุณพี่บอย โกสิยพงษ์ ที่ให้โอกาสน้องชายคนนี้มาเสมอ ที่เชื่อมั่นในตัวผมนะครับแล้วก็บอกผมตลอดว่าตู่ทำได้ ไม่มีอะไรต้องกังวล ขอบคุณ Love is Music นะครับ ทีมงานทุกคนนะครับที่คอยสนับสนุนแล้วก็รักผมนะครับขอบคุณคุณนิวนะครับ BC Tero Music ขอบคุณทีมงาน BC Tero Music ทุกคนนะครับ ขอจอด้วยได้ไหมครับ ผมจำไม่ได้ว่ามีอะไรอีกมีคนไหนอีกผมกลัวลืม ขอบคุณพี่พลนะครับจากทีม production หุยนะครับ ที่ทำแสงสีเสียงแล้วก็เวทีที่สุดยอดนี้นะครับ ขอบคุณแจ็คซาวนะครับสำหรับชุดเครื่องเสียงที่วันนี้กระหึ่มมากๆสนุกใช่ไหมครับวันนี้ ขอบคุณ PM Lighting นะครับ สำหรับแสงบนเวทีตรงนี้ขอบคุณพี่วิน choreographer ของเราและแขกรับเชิญของผม แล้วก็ทีมแดนเซอร์นะครับ Dance with me นะครับ ใครอีกวะ ขอบคุณแขกรับเชิญทุกคน อย่าเพิ่ง ขอบคุณแขกรับเชิญทุกคนนะครับที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของวันที่ผมจะจดจำไปตลอดชีวิต ขอบคุณผู้ชายคนหนึ่งที่ทำงานหนักมาก ในคอนเสิร์ตนี้แล้วก็ทนกับความแบบบ้าแล้วก็โรคจิตที่ทุกอย่างจะต้องเป๊ะต้อง perfect ของผมพี่ไก่สุธีแสงเสรีชนนะครับ music director ของโชว์นี้ ท้ายสุดแล้วใช่ไหม ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับ AIS Music Store KK Box ส่งเสียง AIS Music Store KK Box ด้วย ขอบคุณฮอปส์นะครับเดี๋ยวคืนนี้ผมจะออกไปซัดซะหน่อย ขอบคุณเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนขอบคุณไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนและอิซูซุที่รักพวกเราและเชื่อมั่นในพวกเรานะครับ ก่อนที่จะสุดท้าย อยากให้ทุกคนส่งเสียงดังๆกับเพื่อนๆผมด้านหลังนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราซ้อมกันหนักมากๆแล้วเราก็ทุ่มเทมากๆแล้ววันนี้พวกเขาก็เต็มที่กับผมนะครับส่งเสียงดังๆให้กับนักดนตรีด้านหลังเพื่อนๆผมด้วยนะครับทุกคนเลยนะครับ จะกลับบ้านกันหรือยัง และท้ายสุด ต้องขอบคุณทุกคน ทุกกำลังใจที่อยู่ที่นี่ คุณคือเหตุผลที่ทำให้ผมยืนอยู่ตรงนี้ได้ ขอบคุณครับ ผมรักทุกคนครับสุดยอดมาก นอกจากขอบคุณแล้วยังอยากจะขอใช้ทุกคนอีกสักนิดนึง ให้มาร้องเพลงสุดท้ายนี้ด้วยกันได้ไหมครับ เอาให้ดังแบบไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนเลยได้ไหมครับ โอเค one two หากว่าในวันนี้เรายังอยู่ด้วยกัน
ไม่รู้ว่าใจฉันจะมีความสุขมากขนาดไหน คงได้ทำให้เธอยิ้มคงได้บอกคำว่ารักเธอ
คงได้ทำอะไรอีกมากมายที่ยังค้างคาหากว่าในวันนี้เรายังอยู่ด้วยกัน ไม่รู้ว่าใจฉันจะมีความสุขมากขนาดไหนคงได้ทำให้เธอยิ้มคงได้บอกคำว่ารักเธอได้ไหม คงได้ทำอะไรอีกมากมายที่ยังค้างคาใจฉันวันนี้ ใครมีโทรศัพท์ช่วยถ่ายรูปตรงนี้หน่อยได้ไหม ใครก็ได้ช่วยเอาโทรศัพท์ขึ้นมาให้ผมที ยกป้ายขึ้นมาสูงๆนะทุกคน 1 2 3เฮ้ดังๆ 1 2 3ขอบคุณครับ Thank you. I love you guys.
ขอบคุณทุกคนจากใจพวกเราทุกคนนะครับ Thank you. พอแล้ว สวัสดีครับ
คิดถึงคิดถึงคิดถึง